สวัสดีครับผมนายจิรายุส หมั่นสาร สอฟสองทับหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวัตถุประสงค์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ครับ หนึ่ง การสร้างความคุ้นเคยและความรู้จักระหว่างสมาชิกในกลุ่ม ช่วยให้ผู้เข้าร่วมที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน สามารถเริ่มต้นสื่อสารทำความรู้จัก และรู้จักพักผ่อน เมื่ออยู่ร่วมกันกับของคุณ สอง ลดความเขินอายและส่งเสริมการกล้าแสดงออกกระตุ้นให้สมาชิกกล้าพูด กล้าแสดงความคิดและเข้าร่วมกิจกรรมโดยไม่รู้สึกกดดัน สาม พัฒนาทักษะสื่อสารการช่วยให้สมาชิกฝึกทักษะการเป็นผู้ฟังผู้พูด ตั้งคำถาม และอธิบายอย่างชัดเจนเพื่อความเข้าใจร่วมกันในกลุ่ม สี่ ส่งเสริมความสามัคคีและการทำงานเป็นทีม เน้นความร่วมมือ ช่วยเหลือกัน และเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกันมากกว่าการแข่งขันกัน ห้า เสริมสร้างความไว้วางใจและการยอมรับซึ่งกันและกัน กิจกรรมบางประเภท เช่น การหลับตา การพึ่งพาเพื่อนร่วมกลุ่ม จะช่วยสร้างความไว้ใจและเคารพซึ่งกันและกัน หก กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ทำให้สมาชิกไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แต่รู้ว่าตนเองมีบทบาทและคุณค่าในกลุ่ม เจ็ด พัฒนาทักษะการแก้ปัญหาและการคิดอย่างสร้างสรรค์ หลายกิจกรรมออกแบบให้ผู้เข้าร่วมต้องวางแผน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าและการตัดสินใจร่วมกัน แปด ปลูกฝังภาวะผู้นำและความรับผิดชอบสมาชิกจะได้เรียนรู้บทบาทของผู้นำและผู้ตาม และเข้าใจว่าความสำเร็จของกลุ่มนี้ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกคน เก้า ช่วยประเมินและสะท้อนตนเองภายหลังการทำงาน ผู้เข้าร่วมสามารถคิดย้อนกลับว่าเรียนรู้อะไรไปจากประสบการณ์ และจะพัฒนาตนเองได้อย่างไรต่อไป สิบ สร้างบรรยากาศที่ดีเพื่อรองรับกิจกรรมต่อๆไป การเริ่มต้นด้วยกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์จะช่วยให้การเกิดการเรียนรู้ในภายหลังเป็นไปด้วยความราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น